สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สาวบุญล้ำกะหายหน้าหายตาไปโดนเนาะค่ะเนาะ ได้ใส่หน้ากากกันนี่ค่ะพี่น้อง หน้ากากเก่า คือมันหนาวแฮงค่ะพี่น้องค่ะ หนาวหนาวหนาว ใส่กางเกงยีนยังหนาวเลยจ้ะ <laughs> บันไดกั้นไว้บ่ให้หมาออก บ่ขยับจ้ะพี่น้อง ข้ามเอา สิพาไปเบิ่งเห็ดจ้ะ สิไปหาเห็ด แต่ว่าสิไปเบิ่งผัก จะไปเปิดฮีตให้ผักก่อนจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่ง นั่นนั่นนั่น เดินมาละจ้า เบิ่งสีสกษัตริย์นี่ ไรลูก เห็นมามีมา โอ้ย ไปกินอะไรมา เหนียงใหญ่มากเลย ครีมมี่ เหนียง อันนี้ หนูอิ่มไหมเนี่ย โอ้โห เหนียง เหนียงอะไรล่ะลูก มานี่ มาดูหน่อย ทำไมเหนียงเป็นแบบนั้น ทำไมเหนียงใหญ่แท้ อุ๊ย เป็นอีหยังกะจังจัง เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นกัน โอ้ เหนียง เหนียงยังไงเลย อันนี้โดนเตะค่ะมื้อนี้ โดนเจ้านี้เตะไปแล้วรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง ยังเฮาอันหันหลังให้บ่ได้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิพาย่างถอย ถ้าย่างแบบหนีเขานะ เขาจะแล่นตาม อุ้ย เหม็นขี้ไก่ <laughs> ไก่แล่นตาม เหม็นขี้ไก่พี่น้อง อุ้ย มาแล้ว ได้ยินเสียง ใครมา ใครมา ว้าว <laughs> เบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งนี่ล่ะ แล่นมาลัดหน้า จะมาลัดหน้าเฮ็ดหยังเนี่ย สิมาเตะแม่พี่น้อง บ่ได้เด้อ สองตัวนี้ ย่างหนีมันบ่ได้แล้ว มันจะเตะเอา อย่ามายุ่งเด้อ ไม่เอา ไม่ต้องมา มามีจะไปดูผัก หนาวมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า ห่วย ห่วย ดีๆ นะ ซาโคนะ เด็กน้อยนี่เลยมาถึง Stop it. No. นิสัยไม่ดีมากเลยนะ อย่าเลยนะ เฮ้ย จะไปไหน จะเข้าไหม จะไปดูผักกัน ผักตายแล้วไม่รู้ หนาวมากเลย อุ้ย โอ้ย เฮ้ย เป็นจะได้ล่ะ มะละกอเหี่ยวเฉาแล้วนะ หนาวมาก ไม่ได้เปิดฮีตให้ เปิดกัน หนาวจ้ะ ในนี้ก็หนาวนะ แต่มะกรูดนะพี่น้องนะ ดูมะกรูดจ้ะพี่น้องจ๋า นี่มะกรูด ยังแตกยอดอย่างงามเลยจ้ะ โอ้ เกาะก็หนาวเนาะ ก็ยังนั่นนี่อยู่ มะกรูดสวยจ้ะ อุ้ย เปิดฮีตแล้ว อุ่นละ มันก็ตายย้อนฮีตก็ใส่ดู อ่ะ มาละ เข้ามาลูก เข้ามา เออ มันหนาว จ้า เข้ามา ครีมมี่ตามตลอดจ้ะ โอ้ย อะไรในนี้อ่ะ เออ เข้ามาทำไม เข้ามาทำไมคะ หาของกิน มีอะไรให้กินในนี้นะ ครีมมี่ตามมาทำไมล่ะลูก ครีมมี่นอนนี่ไหม มามีให้นอนในนี้นอนไหม ไม่เอา ในบ้านอุ่นกว่านะลูกเนาะ บ้านครีมมี่อุ่นกว่า อุ้ย เหนียงเพิ่นกินอหย่างดูนี่ อ้วนตุปุเลย ตามมาทำไมเนี่ย ตามมาอะไรคะ ตามมาทำไมคะ รักกันมากเนาะ รักกันมากแต่ไม่รักมามีเลย เตะมามีรวมหัวกันเตะมามีกันตลอด บราวนี่น่ะเท้าเปื่อยเลย เวลาฝนตกทีนี้เท้าเป็นแผลเลยนะ เฮ้ย อย่านะ กระดุกกระดิกไม่ได้เลย ลุกไม่ได้เลย มันจะเตะ มันเป็นมีความรู้สึกไม่ชอบบูทสีชมพูยังไงไม่รู้ มันเกลียดสีชมพูนะ ไม่อะ ไม่ เอ้ย เอ้ย ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบสีหวานๆ เหรอลูก <laughs> ไม่ ชาโค ไอ้นี่ก็จะช่วยแล้วบราวนี่ อ่ะ ไม่อะ โอ้ย เจ็บแล้วเนี่ย <laughs> ใครเจ็บอ่ะ โอ้ สู้นะ แข่งกันด้วย เดี๋ยวเอามาแป๊บนึง ไปแล้ว ไปแล้วเหรอ สู้ไหม สู้ปะ สู้ไหม บราวนี่หนีละ เอ้า อุ้ย ไหนอะ ตู้ดูดู เป็นนักสู้เหรอ ฮะ ชอบสู้ อุ้ย อุ้ย เห็นเราไม่ได้ เห็น ไปเก็บเห็ดกันดีกว่า โอ้ ถึงนี่ ดู ตามกันมา อ่ะ วิ่งกันใหญ่เลย ฮะ ตามมาทำไมเนี่ย ตามมาทำไมคะ ไม่มีอะไรให้กินเลยลูก อยู่ตรงเนี้ย ไปตรงนู้นกัน มาดิ ตามแล้วก็ตามมา มาเลย อุ้ย อุ้ย นู่น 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 เห็ด มาเก็บแล้ว มีเห็ด มีเห็ดแล้ว แล้ว มาเก็บเห็ดกัน มาเก็บเห็ดกัน แล้ว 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 มา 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 แล้ว แล้ว มาเก็บเห็ดกันแล้ว มา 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 ชาโค <laughs> บราวนี่ฉลาดไหม บราวนี่บอกไม่เข้าป่าหรอก มาเร็วๆ มาเร็วๆ ไหนอ่ะ อุ้ย ถุงมามีปลิวกระป้อนไปทั่วเลย มาดิ ไปเก็บเห็ดกัน โอ้ เพื่อนๆ จ้า สาวบุญเลิมเห็นเห็ดไว้ตั้งแต่หลายมื้อ ดอกเล็กๆ นะพี่น้อง นี่จ้า โห อื้อหือ นี่ค่ะ ดอกเล็กๆ วันนั้นนะ มาดูวันนี้ โอ้ โดนน้ำ ได้พอแกงเลยจ้า ว้าวว้าว อันนั้นไม่โตนะ อันเนี้ย ตอนแรกเห็นตรงเนี้ยสวย อันเนี้ยรุ่นหลังที่เห็น อันเนี้ยสวยกว่า โอ้ ครีมมี่ มามีเห็นเห็ดอย่างงามเลยลูก ดูค่ะพี่น้อง บ่ได้น้อยๆ เด้อนี่ กออย่างงามเลยจ้ะ อุ้ย อันนี้กำลังออก อันนี้ไม่เห็นนี่ นี่ นี่ นี่กำลังออก นู่นจ้ะ ข้างในนั่น โอ้ย เห็ดกำลังออกเลยค่ะ โอ้ มีเห็ดให้เพื่อนๆ ดูแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บกันนะ โอ้ มีออก มีออกอีกนี่ นี่ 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 เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน นี่จ้ะ ดอกน้อยๆ เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวหาอีก หาอีกก่อน อันนี้ยังเก่าเนาะ เน่าไปแล้วนะ อันนี้ก็เก่าเน่าไปละ เดี๋ยวหาอีกก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวมีอีกขอนอยู่หมู่บ้านเพื่อนบ้านจ้ะ ทางเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวสิย่างไปเก็บอยู่ นี่จ้ะ เห็นบ่ นี่ อ๋อ ขอนพวกนี้เป็นเห็ดอันนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าเห็ดอันนี้มันมาแล้ว มันจะรบกวนเห็ดเฮา มันจะกวนเห็ดเฮา เห็ดเฮาจะบ่ออก ถ้าเห็ดอันนี้มัน เพราะว่าเชื้อมันจะ ดึงกินไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ดู อิหยังนี่ โอ้ อันนี้เห็นบ่ อันขาวๆ คือกัน ปกติเห็ดนางรมออกเด้นั่นน่ะ ถ้าเห็ดอันนี้ออกแล้วนางรมสิบ่ออกเด้นั่น อู้ อันนี้ นี่ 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 นี่เด้ โอ้ นี่ค่ะ เห็นบ่ กำลังออกนี่ อันนี้กำลังออก โอ้ เดี๋ยวเราต้องเข้าป่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวฝนตกมาไง เนี่ยค่ะ อุ้ย เบิ่งเนี่ย ว้าว ว้าว เนี่ยค่ะ อ้าว อยู่นี่ก็มี <laughs> มันยังบ่เห็น เนี่ยค่ะ สวยงามนะ เห็ดหน้าหนาว แล้วก็สะอาดพร้อม เพราะว่ามันจะบ่มีหนอนมีหยังเลยพี่น้อง มันหนาวแฮงไง แต่เฮาก็ยังจะเป็นน้ำแข็งนะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง เออ เดี๋ยวค่ะ โอเค ได้แล้วจุ่มหนึ่ง อุ้ย หนาวจนหายใจเมื่อย หนาวเด้อ บ่แม่นหยัง โอเคค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ย่างไปเก็บสองดอกนั่น อยู่ใกล้ๆ ตรงนี้แหละ ตรงนี้เอง มันหนาวพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บอันนี้บัดเนี่ย ถุงมือตอนแรกก็ว่าถุงมืออันตัวเนี้ย นึกว่ามันแตะบ่ได้ เอาถุงนี้ ถุงมือนี่ อันนี้ มันขาดๆ เนี่ย มือแข็งหมดเหรอ โดนน้ำเปียก จับเห็ดแล้วมันเปียก แข็งหมดเลยพี่น้องมือนะ เดี๋ยวๆ ค่ะ เดี๋ยว อุ้ย ว้าว อู้ งามเด้พี่น้อง เห็ดหน้าหนาวนี่สุดยอดเลย สำหรับบ่ได้เข้าป่าเลยพี่น้องจ๋า มันหนาวโพด นี่มันเก็บหา เก็บเอาแถวบ้านนะจ๊ะ ป่าในบ้าน หลังบ้านก็บ่ได้ไปเด้ อันนี้มันอยู่ข้างบ้านก็ยังบ่ค่อยมาเลยค่ะ เบิ่งอันนี้ เห็นบ่ งามแฮง อุ้ย นี่ค่ะ ขอนอยู่อันบริเวณบ้านเจ้าของ อุ้ย เห็ดหล่น <laughs> นี่ค่ะ ใส่ลงไป เอา ก็เอาแต่ตาหน่อยมาคือเก่า เพราะว่าบ่คิดว่าจะไม่มีเห็ดดอกค่ะ เดี๋ยวจะย่างไปเอาอีก ขอนทางเข้า หมาเพื่อนบ้านเฮา <laughs> บ้านตรงข้ามกัน คนละฝั่งสระ หน้านี้บ่ย้านงูดอกพี่น้อง เพราะว่ามันหนาวแฮง งูมันบ่ออกมาพี่น้อง เก็บเห็ด มาเก็บหน้านี้แหละ มันปลอดภัยเนาะ น้องทายานี่ หน้าร้อนบ่อยากเก็บเลย รอเก็บหน้าหนาวว่าซั่น เดี๋ยวนี้หน้าหนาวจักเพิ่นเก็บบ่เบิด เอ้อ จักเก็บบ่เก็บ แต่บ่ได้เห็นกันคือกัน พี่น้องเอ้ย มีเพื่อนๆ ถามหาน้องทายาหลายๆ สาวบุญล้ำก็บ่รู้คือกัน <laughs> กับบ้านก็ไกลกันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้อยู่ใกล้กันเนาะ แต่ว่าอยู่รัฐเดียวกันนั่นแหละ มันร่วง โอเคจ้ะ โอ้ย พอแกงแล้วพี่น้อง โอ้ โอเคค่ะ เดี๋ยวย่างวนๆ หาอีกจักหน่อย โอ้ หันมาทางนี้ เบิ่งเนี่ย ตรงนั้นให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งแต่ดอกนี่แม่นบ่ ตอนแรก อู้ พุ้นอีก ว้า พี่น้อง เห็ดกำลังออกเด้ พุ้นน่ะอีกนั่นน่ะ เนี่ยค่ะ ยังหลายเลยนี่ นี่ โอ้ อิหยังคือเป็นจังซี่ ใหญ่แล้วตัวเนี่ย ว้าย ใหญ่แล้วพี่น้อง อันเนี้ย คือบ่ค่อยสมบูรณ์ เป็นเชื้อเห็ดอยู่เนี่ย โอ้ เห็ดเพิ่นก็ลี้เด้อล่ะพี่น้อง เห็ดลี้เด้อเลย นี่เด้ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ค่ะ นี่ นี่ หันมาทางนี้แล้ว อยู่ตรงเนี้ย นี่กำลังออกค่ะ ตอนนั้นก็เห็นแบบนี้เนาะ จุ่มนี่นะ จุ่มที่เฮาเก็บเนี่ย แต่เริ่มเห็นแต่ก่อนพุ้น เนี่ยค่ะ โห นี่ เห็นบ่ นี่ค่ะ กำลังออกมา อยู่ข้างในนี่ เนี่ย เห็ดกำลังออก เห็ดกำลังออก ค่ะพี่น้อง โอ้ เห็ดกำลังออกค่ะ แล้วก็นี่ เห็ดนางรมจ้ะพี่น้อง โอ้ย หนาวเด้ โอเค เดี๋ยวเฮาสิย่างเบิ่ง ไปเบิ่งทางพุ้นแหน่ จักหน่อยหนึ่ง พี่น้อง สาวบุญล้ำกลับออกมาเบิ่งตรงนี้จ้ะพี่น้องจ้า เมื่อกี้พี่น้องได้เห็นบ่ หม่องสาวบุญล้ำเก็บเมื่อกี้เนี่ย สาวบุญล้ำบ่เห็นได้ บ่ได้แนมเบิ่ง เห็ดมันสีเดียวกันกับไม้นะคะพี่น้อง แต่ช่วงนี้ตาสาวบุญล้ำบ่ค่อยดี เพราะว่าเบิ่งโทรศัพท์หลาย <laughs> สายตาเสียจ้ะ นี่ เห็ดที่เฮาเก็บไปบางหันนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ <laughs> อยู่ข้างล่างพุ้นน่ะค่ะ กำลังออกค่ะพี่น้อง กำลังออก ข้างล่างนี่ โอ้ย อันนี้แม่นบ่ที่สาวบุญล้ำให้เบิ่งตอนแรก มันอยู่ฝั่งนี้ค่ะพี่น้อง <laughs> อยู่ฝั่งนี้ค่ะ เหีย ออกอยู่กันข้างล่างนี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ ขอเก็บกันด้วยค่ะ มีดก็บ่ได้เอามาด้วยนี่ อุ้ย สิบ่งามด้วยนี่ เดี๋ยวเอามีดก่อนจ้ะ พี่น้อง เห็ดแหม เดี๋ยวๆ เอานี่ก่อน อุ้ย หนาวเฮ้ย เอายากอยู่ ถามพี่น้องอยู่ใต้ขอน โอ้ย อันนี้ก็เบิ่งนะ ก็สิใหญ่บ่ใหญ่เนาะ นี่ โอ้ นี่ค่ะ เอ้า <laughs> เฮ้ย ดอกน้อยเพิ่นติด โอเค เนี่ยค่ะ อุ้ย โอ้เนาะ เนี่ยเพิ่นมักออกอยู่จุ่มๆ ข้างในเนาะ นี่อันนี้บังเก่าเนาะ แล้วเพิ่นก็ออกอยู่ข้างในนี่ค่ะพี่น้อง ข้างนอกนี่บ่ออก นี่ค่ะ มาให้หมดจ้ะ เนี่ยค่ะ โอ้ งามอยู่เด้พี่น้อง โอ้ เบิ่งเนี่ย เกาะใหญ่เติบตัวนี้ คือมันจกคักแท้ กำลังพอดี ค่ะ พอแล้วแหละ <laughs> เหลืออยู่แต่ว่าพอแล้วแหละ เสียวๆ อยู่ อันวางติดกันโพด ให้เขามาวางให้เลยค่ะ ตอนที่เขาจ้างเขาตัดนะ ให้เขามาขนมาวางไว้นี่ให้ บ่คิดว่าเห็ดนางฟ้าจะออก เพิ่นออกเองค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่เชื้อเลย บ่คิดว่าเห็ดนางฟ้าจะออกกับไม้อันเนี้ย โอ้ นี่ค่ะพี่น้อง โอเค สรุปก็ได้เก็บอยู่นี่อีก เฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เอาตะกร้าน้อยมา <laughs> พี่น้องจ้า กะต่าน้อยเราก็เต็มแล้ว สวยๆ เลยค่ะ พี่น้องจ้า คลิปนี้สาววิลัมสิฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ มันหนาวเว้ยพี่น้อง สาววิลัมก็สิเอาไว้แค่นี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวสาววิลัมสิใส่คลิปไปหา <laughs> ไปเห็นหน้า <laughs> สีเหลือง เผอิญว่ามันหนาวค่ะพี่น้องค่ะ มือแข็งแล้วเนี่ย แค่จะฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยิ้มสวยๆ <laughs> หนาวแฮงเลยพี่น้องจ้า หนาวคักหนาวแน่